เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านลูกค้านะคะย่านพระราม2กรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวพาไปดูการติดตั้งกันเลยนะคะมาค่ะ อย่างเข็มเกลียวเหล็กที่คุณลูกค้ามาติดตั้งวันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะมีขนาดนะคะ 76 มิลนะคะ ความยาวนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 เมตรนะคะจำนวน 4 ต้นนะคะ อันนี้นะคะก็คือเข็มเกลียวเหล็กของเรานะคะ ของเรานะคะจะจุ่มร้อนด้วยการชุบกัลวาไนซ์นะคะ ความหนาอยู่ที่ 80 ไมครอนนะคะ ทนต่อสภาพแวดล้อมแน่นอนนะคะ ทางเรานะคะยังมีช่างผู้ชำนาญการนะคะ ทางด้านนี้โดยตรงนะคะ รับรองเลยนะคะ ว่างานออกมามืออาชีพอย่างแน่นอนนะคะ และนี่นะคะก็คือเบื้องหลังการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลของเรานะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาเข็มเกลียวเหล็กนะคะ ที่จะไปต่อเติมบ้านต่อเติมครัวหลังบ้านนะคะ หรือว่าโรงจอดรถนะคะ สามารถทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ทางเรานะคะมีช่างผู้ชำนาญการคอยให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ